มา ได้ประมาณ เจ็ดแปด วันเนาะพี่น้อง ก็จะเห็นว่า เพิ่นจะเริ่ม มี ยอดงอกขึ้นมาแล้วพี่น้องนี่ครับ นี่เป็นการส่งสัญญาณว่ารากเพิ่นติดดีแล้วเนาะพี่น้อง คือกำลังเดินครับผม นี่คือสาเหตุที่ ผมทำการ หุ้มให้รากเพิ่นงอกก่อน หน้านี้ครับผม จะทำให้การฟื้นตัวนั่นค่อนข้างที่จะ เร็วครับผมรากมันจะเดินเร็วครับผมนี่ครับรากมันเริ่มเดิน ออกมาแล้วครับพี่น้องนี่ครับ จะให้เบิ่งคร่าวๆเนาะพี่น้อง นี่ สำหรับบางคน เพิ่นเกิดความลังเลใจว่ายกยอดแล้วจะจักมือ หรือว่าเกิดความสงสัยเนาะ ก็คือ ประมาณอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผม แต่เราต้องเลี้ยงรากไว้ก่อนหน้านี้เนาะนะครับผมจะได้ฟื้นตัวเร็วครับผม นี่ครับ รอแทงยอดครับผมประมาณ สองสาม วันกะใบตัวนี้ก็กลางแล้วครับผม ส่วนใบอื่นๆนั่นกะจะมีใบเริ่มเสียแล้วกะเดี๋ยวค่อยตัดออกก็ได้ครับผมพี่น้อง นี่ครับ พวกยอด ใบเพิ่นกะจะเหลือบ่หลายใบปานใดพี่น้อง ก็จะเหลือประมาณ สามสี่ ใบก็บ่เป็นหยังเนาะ ถ้า เก็บ ใบเพิ่นไว้ได้หลายก็ จะทำให้การคายน้ำคายตัวเพิ่นนั่น หลายครับผมพี่น้อง เราจะต้องจะเป็นต้องตัดใบออกเนาะนี่ครับ ใบเพิ่นกะ ยังรอการฟื้นตัวเนาะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง ตาเพิ่นครับผม ไปเบิ่งตาที่กำลัง งอก ที่ผ่าไว้ครับผม นี่คือตา ที่ผ่าไว้กับประมาณเจ็ดวัน ก็เริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วครับผมพี่น้อง เดี๋ยวผมจะแก้ให้เบิ่งจักกระถางเนาะพี่น้อง เพราะว่าเพื่อเป็นการศึกษาครับที่จริงแล้วกะบ่ควรแก้ปานใดเพราะว่า เพิ่นยังอ่อนอยู่เนาะครับผมแต่ว่าอยากอยากแก้ให้เบิ่งครับผมเพราะว่า เป็นการศึกษาครับผมว่าประมาณเจ็ดวันนั่น ประมาณเจ็ดวันหน่อเพิ่นจะงอกประมาณใดครับผม มันจะมีสองอย่างที่ผมทำไว้ครับผม อันนี้แบบผ่าเป็นแยกไปทีละชิ้นครับผมอันนี้ อันนี้ผ่าแบบผ่าครึ่งอีกท่อนนึงผ่าเป็นผ่าครึ่งครับผม เดี๋ยวผมจะ เปิดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเดี๋ยวตัดภาพไปครับผม นี่จะมาให้ชมเบิ่ง ตาที่ผ่า เจ็ดวันหรือแปดวันครับผมเจ็ดวันแปดวันเนาะพี่น้องนี่ครับจะเห็นว่ารากมันเดินแล้วพี่น้องนี่ครับ ถ้าตาที่เราผ่าสดๆแล้วก็เรา อบเร็วๆเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือ แนะนำเลยพี่น้องคืองอกเปอร์เซ็นต์การงอกนั้นดีสุดๆเลยครับผม แต่ถ้าบางท่านไปซื้อตามกลุ่มมากว่าจะมาถึงเรามันแห้งเนาะตามันแห้งก็ จะเกิดอาการเน่าหลายหรือว่าตาที่มันบอดมันมุดเข้าไปครับผมอันนั้นก็คืออัตราการเน่าอ่ะก็จะมีหลายพี่น้อง คือที่ผมมานำเสนอมื้อนี้ก็คือ อยากให้พี่น้องได้ศึกษาเบิ่งครับผมบางคนบางท่านเพิ่นไปซื้อตามา คือเป็นตาที่แห้งๆเนาะพี่น้อง ตาที่แห้งๆนั่นบ่แนะนำเด้อพี่น้อง มีหลายคนมาอดควรกับผมว่าไปซื้อมาตามกลุ่มแล้ว บางที่เพาะไว้เป็นสองเดือนยังพันงอกก็มีในพี่น้อง แถมบางท่านก็เน่าไปอีก อันนี้ผม อันนี้ผมเกิดความเห็นใจครับ คนทั่วไปที่รักไม้ด่างเนาะพี่น้อง คือไปเสียเงินแล้วก็ยังบ่ได้ดังใจครับผม อันนี้ก็มาแนะนำวิธีก็คือถ้าเพิ่นตัดสดแล้วเพิ่นอบมาให้ก็โอเคอยู่พี่น้องแต่ถ้าเป็นเพิ่นห่อมาแบบแห้งๆนั่นแหละบ่แนะนำครับผมพี่น้อง ให้เพิ่นอบมาให้อย่างซี่ได้การครับผม คือ เพิ่นจะงอกเร็วเนาะพี่น้องส่วนใน ต้นอื่นๆนั่นก็จะเห็นว่า นี่ครับก็จะเห็นว่า เพิ่นจะงอกดีครับผมงอกเกือบทุกกระถางเลยครับผมบางบางกระถางก็อาจจะงอกเล็กๆน้อยๆครับผมนี่ครับอาจจะบ่เห็นปานใดเนาะแต่ว่าผมก็บ่ ทำการเปิดให้เบิ่งเด้อเพราะว่ารากกำลังเดินพี่น้อง บ่อยากไปรบกวนรากเพิ่นครับผมนี่ครับ ก็อาจจะเห็นเป็นสี ขาวๆข้างในนั่นครับผมก็ บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่า ให้เบิ่งคร่าวๆเนาะพี่น้อง ให้เบิ่งคร่าวๆให้ศึกษาเบิ่งพี่น้อง ส่วน ที่ผ่าครึ่งไว้เนาะชิ้นชิ้นตาที่ผ่าครึ่งแบบเป็นท่อนแล้วก็แยกออกมาแล้วก็ผ่าไว้ก็ก็งอกคือกันครับผมงอกดีคือกันครับผม แสดงว่าสองวิธีนี้ก็ ค่อนข้างที่จะได้ผลคล้ายๆกันครับผมพี่น้อง อันนี้ผมจะตั้งแม่เพิ่มไปอีกต้นนึง ถ้าเป็นงอกออกมาแล้วก็ จะแยก เป็นต้นนึงตั้งแม่แล้วก็ ให้เป็นแทงหน่อออกมาก็จะแยกออกไป นี่ครับ ที่ผมใช้เพาะนี่ก็จะแนะนำคร่าวๆก็ได้เด้อพี่น้อง ก็จะมีขุยมะพร้าวละเอียดเนาะครับผมจะมีขุยมะพร้าวละเอียด เป็นขุยที่ละเอียดเลยเด้อพี่น้อง นี่ครับ เป็นขุยที่ละเอียดเลยแล้วก็ผสม ผสมกับมูลไส้เดือนครับผม มูลไส้เดือนก็บ่ต้องใส่หลายปานใดก็ได้พี่น้องใส่เป็นเชื้อพอประมาณ แล้วก็พิษมวดเนาะพี่น้อง อันนี้คือสูตรที่ รวดเร็วครับผมออกรากเร็วแล้วก็แทงยอดเร็วครับผมนี่ครับ แล้วก็ความชื้นนี่จะพอประมาณได้ครับพี่น้องความชื้นนี่ก็เราจับเบิ่งความชื้นให้มีพอประมาณครับผมแล้วก็ทำการมัดอบในถุงไว้พี่น้องอย่างนี้ครับผม นี่คือ วิธีการแนะนำสำหรับคนที่ อยากผ่าตาแล้วก็ทำการอบไว้เนาะพี่น้องนี่ครับได้ผลอีหลีครับผมประมาณ เจ็ดวันหรือ เอาบางท่านอาจจะสิบ สิบวันเนาะถ้าถ้าตาบ่สมบูรณ์นะครับผมแต่ว่าของผมนะเจ็ดแปดวันจริงๆครับผม อันนี้คือ มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องชมเบิ่งครับผมเพื่อเป็นวิทยาทานเนาะครับผม เพราะว่า ผมได้ยิน ลูกค้าหรือว่าคนรู้จักกันที่เพิ่นซื้อมาตามกลุ่มนั่นผมก็รู้สึกเห็นใจเพิ่นคือกันครับผมเพราะว่า ซื้อมาเสียเงินแพงแล้วแถมแถมยังบ่งอกอีกครับผม อันนี้ก็คือทำให้เราเสียเงินฟรีก็มีบางคนถ้าตาเพิ่นเน่าเนาะพี่น้อง นี่ครับ จะเห็นว่า ตานี่ก็อีกบ่กี่วันก็ จะเผยเห็นใบเพิ่นแล้วพี่น้อง สำหรับคนที่จองไว้ก็อดใจรออีกสักหน่อยเด้อครับผมเพราะว่า ต้องใช้เวลาอีกนิดนึงเนาะครับผมตานี่ค่อนข้างที่จะแพงกว่า เป็นไข่เด้อพี่น้องเพราะว่าต้นเขาจะสมบูรณ์ครับผมเดี๋ยวผมจะเทียบเบิ่งกับนิ้วก้อยผมก็ได้ครับผมนี่ครับ นิ้วก้อยผมก็เป็นนิ้วก้อยผู้ชายเนาะค่อนข้างที่จะใหญ่เนาะพี่น้อง เห็นบ่ครับผม ตาข้างล่างเพื่อนนั่นก็เกือบเท่านิ้วก้อยเลยครับผมนี่ครับ ตาค่อนข้างที่จะใหญ่เราสามารถที่ จะศึกษาและซื้อเบิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า อันนี้ผมบ่ได้ทำการขายพี่น้องเพราะว่ามันเหลือน้อยซะเหลือเกินเพราะว่าผมบ่ได้แบ่งออกมาหมดครับผม ประมาณสิบตาผมก็จะ เหลือประมาณสิบตาผมก็จะทำการอบแล้วก็เพื่อให้เพิ่นออกใบซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะจังค่อยมาแบ่งเอาพี่น้อง เพราะว่ารากมันกำลังเดินดีนี่ครับผม ไม่จากมาให้เบิ่งซะก่อนแล้วก็ค่อยทำการกบไว้ครับผมอันนี้คือ ให้เบิ่งราก เพิ่นเพื่อเป็นการศึกษาพี่น้อง ปกติแล้วคนทั่วไปเพิ่นจะบ่ค่อยมาเปิดเผย ปานใดเพราะว่าเพิ่นย้านรากมันกระทบกระเทือนเนาะพี่น้องอันนี้ผมคิดว่า เพิ่น เริ่มเดินดีแล้วก็ เอามาให้ชมเบิ่งได้ครับผมเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวค่อยปิดไว้ครับผม อันนี้ก็คือ อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ศึกษาเบิ่งครับผมเพราะว่า ถ้าขาดประสบการณ์แล้วก็จะทำให้ ราก ก็จะทำให้ตาเพิ่นเน่าก็มีเนาะบางท่านเนาะก็เกิดความเสียดายก็ ก็เลย มาทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ศึกษาไปนำกันครับผม นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับผมโปรดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจพี่น้องเพื่อจะอัปเดต คลิป ที่มีประโยชน์มีสาระต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ